กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ บ่เตียงก็สิมาแจ้งข่าวบอกพี่บอกน้องพี่น้องเอ้ยนะตอนดึกๆดื่นๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าแจ้งข่าวเรื่องขึ้นเหนือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตูนแล้วก็ทั้งบ่ยาวก็ได้แจ้งไปแล้วเนาะ อ่าแต่ว่าบ่เตียงก็อยากมาแจ้งให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องและ FC ทั้งช่องบ่เตียงได้รับได้ฮู้นำกันพี่น้องเอ้ย อ่าว่าสิขึ้นเหนืออีกไวๆนี้เนาะพี่น้องเนาะประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิขึ้นไป เอ้าพี่น้องเอ้ย พี่น้อง FC อาจจะงงว่าขึ้นไปเรื่อยแท้พี่น้องเอ้ยหากลงมานี่เนาะ คือบ่เตียงขึ้นไปรอบนี้นี่สิไปเก็บงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นฝากมาให้ เอ่อฝากเงินมาให้บ่เตียงนี่ไปซอยทาง อ่าน้องเพชรแล้วก็น้องนางว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซอยเรื่องเจาะน้ำบาดาลให้เลาแล้วก็ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งฝากมา สองพัน บาท ให้ไปอ่าซอยครอบครัวที่ อันน่ะ เป็นไข้นะลูกเราเป็นไข้พี่น้องเฮือนที่เซหั่นแหละเนาะ รู้สึกว่าทางบ่าวยาวก็มีคือกันพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าโชคบ่ดีข่าวบ่ดีเนาะอ่าทางสาวนางเพิ่นโทรมาบอกว่า น้องเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากบ่เตียงลงมาได้มื้อหนึง พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เสียใจนำครอบนำครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สุดความสามารถ ขึ้นไปมื้อนั้นก็อยากพาเพิ่นไปหาหมอแต่ว่าทาง อ่าครอบครัวเพิ่นนี่บ่ให้ไปพี่น้องเอ้ยบ่อยากไปหั้นแหละ อ่าเพิ่นเชื่อเรื่องศาสนาผีเนาะเพิ่นว่าเอาหมูตัวหนึ่งมาจ้ำในในเฮือนในซานให้มันเซา พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็เลยบ่ไปไปได้รอบหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไปรอบหนึ่งนี่ก็ไปหมอฉีดยาให้ฉีดน้ำเกลือให้ก็ บ่เข้าพี่น้องเอ้ยแทงบ่เข้าอะนะน้ำยาบ่ไหลนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เลยว่าบ่ไปไปก็บ่เซาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นเพิ่นมีความเชื่อเรื่องเรื่อง ทางตาบ่เห็น ว่าง่ายๆเนาะ อ่าเพิ่นถือศาสนาผีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยบ่เตียงก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นเป็นชนเผ่าลาวเทิง เว้าหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยสมมุติว่าบ่เตียงบังคับพาเพิ่นไปเนาะ ถ้าลูกเต้าเพิ่นเป็นหยังมาใน อ่าตอนขณะที่บ่เตียงพาไปหรือว่าสมมุติว่าไปหาโรงหมอไปถึงโรงพยาบาลแล้วเพิ่นอาการบ่ดีแล้วกลับมาแล้วเพิ่นเสียชีวิตหรือว่านู่นนี่นั่นเพิ่นอาจจะอาจจะอาจจะโทษบ่เตียงได้ว่าเป็นเพราะเจ้าที่พาไปถ้าเจ้าบ่พาลูกข้อยไปนี่ลูกข้อยบ่เสียชีวิตนี่นะบ่เตียงก็บ่บังคับเพิ่นย้านเพิ่นเว้าแบบนี้เนาะบ่เตียงก็เลยโอเคบ่ไปก็บ่ไปพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็เลยอ่าบอกบ่เตียงว่าพี่น้องเอ้ยอยากได้หมูตัวหนึ่งซึ่งราคาก็เจ็ด เจ็ดแสนแปดแสนกีบไปเลยหรือพันกว่าบาทเกือบ สองพัน บาทนั่นแหละอยากมาจ้ำจ้ำแล้วเซาเพิ่นว่าบ่เตียงก็เลยบ่สนับสนุนเรื่องการฆ่าสัตว์เนาะถึงแม้ตัวเองบ่เตียงก็อาจจะบ่ได้ดีบ่ได้บ่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องก็ยังมีความชั่วความคนเฮามันก็ยังมีความบ่ดีอยู่บ้างอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้อ่าบ่เตียงก็บางคนก็เว้าบ่เตียงว่าเออบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือสิดีคือสิเลิศคือสิประเสริฐก็บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยคนเฮามันก็มีอ่ามีกรรมมีเวรแต่ละคนเนาะมีราคะโทสะโมหะมีโลภโกรธหลงคือกันทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยอ่าบ่แม่นพระอรหันต์หรือว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงสิบริสุทธิ์ผุดผ่องเนาะบ่เตียงก็มีกิเลสตัณหาเวลาบ่เตียงอยากให้ก็ให้คือกันบ่เตียงอยากด่าก็ด่าคือกันพี่น้องเอ้ยต่างแต่ว่าแนวใดที่เฮาหลีกได้เฮาก็หลีกเอาแนวใดที่เฮาเฮ็ดที่คิดว่ามันบ่จำเป็นเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดคือการว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่มันบ่จำเป็นเฮาก็จะเอาชีวิตเขามาฆ่าพี่น้องเอ้ยก็แม่นอยู่ว่าแนวอื่นเฮาอาจจะอ่าอาจจะบ่ดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าพระพุทธเจ้านี่เอามาตั้งเลยในศีลข้อหนึ่งก็คือฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะปาณาติบาตอันดับหนึ่งมาอันดับหนึ่งเลยเฮาไปด่าเขาเฮาไปตั๋วเขาสมมุติว่าเฮาไปขี้ลักของเขาก็เป็นบาปนะนี่ก็เป็นบาปตั๋วก็บาปขี้ลักก็บาปพี่น้องเอ้ยไปด่าไปด่าก็เป็นบาปเนาะอาฆาตพยาบาทเขาก็เป็นบาปแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นที่เฮาเฮ็ดไปเฮาไปตั๋วเฮาไปต้มเฮาไปลักหรือว่าเฮาอ่าไปเว้าบ่ดีกับเขาเขาก็ยังบ่ตายแต่ว่าฆ่าสัตว์เอามาแล้วตัดคอปึ๊บตายเลยพี่น้องนั่นแหละพระพุทธเจ้าถึงตั้งให้เป็นบาปอันอันดับหนึ่งศีลข้อห้าตั้งขึ้นอันดับหนึ่งอันนี้คือกรรมหนักฆ่าตัดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะพี่น้องเนาะลิ้นก็อยากพันๆกันเลยนะพี่น้องมันดึกแล้วอยากนอนแล้วก็เลยอ่าอยากมาแจ้งพี่แจ้งน้องให้รับให้ฮู้นำกันพี่น้องเนาะบ่เตียงก็สิขึ้นไปเก็บเป็นเคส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 ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยกตัวอย่างสิแวะไปหาสาวลำเพ็ญรอบคืนที่แล้วก็บ่ได้ไปสาวน้ำสาวงามน้องเลียพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เอาหลายๆเคสพี่น้องบ่เตียงสิแวะไปประมาณนี้ <coughs> แล้วก็น้องนาง น้องเพชร เนาะพี่น้องเนาะจะแวะแวะไปเป็นเคสแบบนี้เพื่อผู้ใด อยากฝากเครื่องฝากของไปให้ทางครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาเหล่านั้น ก็ฝากมาได้แต่ว่ารอบนี้บ่เตียงไปนี่อาจจะบ่ได้แจก อาจจะถือกระต้มขนมถ้ามีงบพี่น้องเอาซื้อไปแจกเล็กๆน้อยๆ อาจจะนอนแค่คืนเดียวแล้วก็กลับลงมาเพราะว่าทางเบาลีก็สิขึ้นไปนำเพิ่นจะซื้อลงสีข้าว ไปแจกแต่ละหมู่บ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าลงน่าจะลงหมู่บ้านหนึ่งหรือสองหมู่บ้านนี่แหละถ้าพังเบิ่งผู้ใหญ่ใจดีทั้งเพิ่น สิซื้อให้จักเครื่องซื้อให้จักอันพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งก็ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็เรื่องขึ้นไปนี่ก็บ่เตียงบ่แน่ว่าสิขึ้นไปจักคนก็อาจจะจักคนสองคนนี่แหละพี่น้องก็พังเบิ่งนำกัน เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อาจจะสองสามหรือสี่ ถ้ารถไปสองคันนี่ต้องไปสี่คนเพราะว่า ไปซอยกันนำทางพี่น้องไปซอยกันเบิ่งซอยกันปากซอยกันเว้า ว่าเดินทางไกลไปขับผู้เดียวนี่อันตรายพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะก็มาแจ้งพี่แจ้งน้องประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ สิขึ้นไปเบิ่งก่อนเพราะว่าทางบ่เตียงก็บ่ฮู้ว่า เจาะน้ำบาดาลอยู่ทางพุ่นนี่สิแพงสิถูกส่ำใดนะแต่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ให้บ่เตียงเจาะน้ำบาดาลให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ หนึ่งหมื่นสองพันบาทบ่ฮู้ว่าสิ อ่า ได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าย สาครพี่น้องเอ้ยจากจังหวัดอุดรราชธานีเนาะ ซอยทั้งสาวเพชรและสาวนางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่มีน้ำใจอันเมตตาอันเป็นกุศล พี่น้องเอ้ยที่ทั้ง อ้ายเพิ่นซอยมาเนาะอ้ายเพิ่นก็บอกว่าน้องเพิ่นนี่ อ่าน่ารักอ่าแบบว่าใส่ซื่อนะพี่น้องเว้าแบบอ่อนน้อมถ่อมตน แบบว่าเป็นธรรมชาติบ่เสแสร้ง นะบ่ตอแหลเนี่ยเว้าภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆ คนแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นอีตนอีดูสงสารว่าซั่น เพิ่นก็ได้ฝากกันมาให้บ่เตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หนึ่งหมื่นสองพันบาทพี่น้องเอ้ยเนาะนั่นแหละ บ่เตียงก็รับมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหนึ่งหมื่น สองพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเงิน เนาะ เดี๋ยวบ่เตียงก็สิไปแลกเป็นเงินกีบถ้าว่าเจาะน้ำบาดาลเพิ่นเอาเป็นเงินกีบก็เอาเป็นเงินกีบให้เพิ่นฟังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นเอาเป็นเงินบาทก็จังว่ากัน เนาะ <coughs> เอ้าก็มีแต่ว่าพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ประมาณนี้แหละบ่เตียงก็สิมาแจ้งข่าวให้พี่ให้น้อง ได้รับได้รู้ได้ชมนำกันพ่อแม่พี่น้องก็สิขึ้นไปรอบนี้ก็ น่าจะบ่ฮู้ว่าสิขึ้นไปจักคนสามคนสี่คนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายพี่น้องเอ้ยก็เมื่อยได้ยอมรับว่าเมื่อยบ่เตียงก็พี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฮาบ่ไปก็บ่ได้ ผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมานี่ก็ เพิ่นก็ลอง รอคอยความช่วยเหลือ อ่าคือผู้อยู่ทางพุ่น หรือผู้อยู่ทางเฮาพี่น้องเอ้ยก็ ผู้ฝากเงินมาให้เฮาเพิ่นก็คองเพิ่นก็คอยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อใดสิเอาไปให้บ่เตียงจังซี้นะพี่น้องบ่เตียงก็ย้านย้าน ย้านเพิ่นรอหึงตอนนี้บ่เตียงก็ ถือว่าหลายหลายเคสที่บ่เตียงไปช้านะพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัย นำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอ่อด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างทางบ่เตียงก็ อ่าไปหลายหม้องหลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะยากทางครอบครัวในบางเทื่อพาแม่ไปกวดในนู่นนี่นั่นก็ล่าช้าออกไปอีกก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เฮ็ดดีที่สุด เท่าที่ ผู้ชายคนหนึ่งสิเฮ็ดได้ เนาะบ่เตียงก็มีครอบมีครัวมีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่ บางเทื่อก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย อ่าบางเทื่อก็ อ่าลูกเมียอยากไปเที่ยวก็พาไปเลาะไปลิ้นไปกินอาหารแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ก็ต้องเบิ่งให้เบิดบัดพี่น้องเจ็บเป็นเดือนอุ่นป่วยแน่ คลอดลูกคลอดเต้าก็พาไปพี่น้องเอ้ย อ่าโตผู้เดียวบ่เตียงจนบ่ได้พักพี่น้องเอ้ยเอาตรงๆบ่เตียงว่าบ่เตียงเฮ็ดสุดขีดเลยแหละ ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่พอใจสิด่าสิป้อยก็ ก็ยอม บ่ว่าพี่น้องเอ้ย บ่เตียงเฮ็ดขนาดนี้ก็ยังมีเด้คนบางคนพี่น้องเอ้ย อ่าก็ก็บ่ได้หลายดอกก็ส่วนหนึ่ง สมมุติว่าคอมเมนต์ร้อยคนนี่สมมุติว่าร้อยคนพันคนสิมีดอกคนหนึ่งสองคนพี่น้องเอ้ย มักเว้าให้เฮา เว้าตลอดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เว้าทุกคนพร้อมสายบุญบ่แม่นว่าจะเว้าแต่บ่เตียง มักเซาะแซะแซะนะพี่น้องเอ้ยแปลว่าให้เฮาบั่นทอนจิตใจเฮาแต่ว่า บ่เตียงก็บ่ได้ อ่าเอามาเก็บมาใส่ใจหรอกแต่ว่าบางทีเว้าเรื่อยเว้าเรื่องมันก็ เฮาก็คิดว่าอิหยังคนเฮาเนาะ อ่าเฮ็ดดีแทบตายเท่าใดปีเลย อ่าก็ยังด่ากันยังบ่พอใจกันหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ก็อยากด่าก็ได้บ่เตียงก็บ่ได้ตอบโต้เนาะ บ่เคยตอบโต้ไผพี่น้องอยากด่าก็ได้อยากป้อยก็ป้อย บ่เตียงเฮ็ดดีที่สุดก็พอพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าคนเฮานี่สิเฮ็ดไปให้ถูกใจทุกคนก็บ่ได้ดอก อืม สมมุติว่าพันคนหมื่นคนแสนคน เพิ่นอาจจะเห็นดีนำ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะเพิ่นก็อาจจะเฮาเฮ็ดดีแทบตายปานใดเพิ่นก็ว่าบ่ดี ถ้าเพิ่นบ่มักขี้หน้าเฮานะพี่น้องคนที่บ่มักขี้หน้าเฮาก็ว่า สร้างภาพเสแสร้งโน่นนี่นั่นสารพัดสารเพ ถ้าเพิ่นฮู้จริงเพิ่นติดตามเฮามาแต่โดนเพิ่นก็บ่มีเลยคำนี้นะพี่น้องเนาะเพิ่นเห็นซ้ำดอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับบ่เตียงเป็นพ่อแม่พี่น้องบางคนก็อีหลีเราได้พี่น้องเอ้ย FC ก็ติดตามแท้ติดตามว่าเนาะจนแบบว่าเป็นครอบครัวเดียวกันก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะที่อ่าติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจบ่เตียงโดยตลอดมาและก็สิ่งสำคัญก็คือบ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงพอได้เงินได้คำไปช่วยพี่ช่วยน้องเติมน้ำมึกน้ำมันพี่น้องจุนเจือในครอบในครัวถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนก็จักสิมีบ่เตียงมื้อนี้ได้หรือบ่เนาะก็มีคือเก่าหั้นแหละคำว่าอะไรก็ได้มีอยู่บ่เตียงทองนะแต่ว่าอาจจะอ่าอาจจะพี่น้องอาจจะบ่ได้รู้จักหลายปานนี้เนาะซึ่งบ่เตียงก็เคยเว้าไปหลายคลิปแล้วเรื่องประวัติบ่เตียงก็พี่น้องเอ้ยเป็นคนที่อ่าฐานะพอปานกลางบ่ได้ร่ำบ่ได้รวยก็แต่ก็บ่ได้จนนะพี่น้องเนาะแรกๆเนี่ยอาจจะว่าบ่เตียงเกิดมากะพ่อแม่นี่ก็มีไร่มีนาได้ๆพี่น้องเอ้ยนาแม่บ่เตียงมีสองทุ่งนาพ่อบ่เตียงนี่ทุ่งหนึ่งเป็นสามทุ่งนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าเฮือนก็มีงัวควายก็มีสมัยก่อนรถรถรถอีแต๊กๆนี่ก็มีสมัยนั้นนี่สิบกว่าปีก่อนนี่ไผมีรถอีแต๊กๆรถไถนาเดินตามนี่ก็ถือว่าอ่ามีระดับหนึ่งเลยพี่น้องส่วนหลายก็ยังเอาควายไถนาก็มีหลายนะแต่ว่าใจบ่เตียงหั่นอีโตนคนง่ายพี่น้องเนาะเห็นคนแล้วก็สงสารพี่น้องก็เลยเป็นที่มาของคำว่าอ่าพี่น้องก็เอิ้นว่าสายบุญสายบุญทุกมื้อนี่นะพี่น้องเอ้ยที่จริงก็บ่ได้ตั้งบ่ได้ตึ้งบ่ได้หยังนะพี่น้องเอ้ยอ่าแรกๆบ่เตียงเฮ็ดคนเดียวไปขายมักหมูนี่เห็นยายเฒ่าๆคนหนึ่งก็ซอยเลาเอาเงินให้เลาซื้อข้าวให้กินแล้วก็เอาอ่าซอยไปส่งเลาพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มีบ่เตียงเข้ามาที่ว่าเฮ็ดช่วยเหลือนี่บ่เตียงมีรถกระบะได้เด้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงหาหาเงินมาได้ซื้อได้ สองสาม ปีได้ได้ สามสี่ ปีพุ่นแหละเพื่อจะได้มาเป็นสายบุญบ่แม่นว่าบางคนเว้าใส่ว่าอ่าแรกๆมาเฮ็ดสายบุญนี่จนพี่น้องเอ้ยอ่าขี่รถจักรขี่รถมอเตอร์ไซค์พอมาเฮ็ดสายบุญบ่โดนได้ขี่รถใหญ่ได้ขี่รถอ่ากระบะว่าซั่นบ่แม่นไปเบิ่งดีๆรถคลิปเก่าบ่เตียงพู้นยังมีอยู่พี่น้องในช่องบ่เตียงนี่บ่เตียงบ่ได้ลบเนาะตั้งแต่บ่เตียงไปขายของลิ้นขายขายมักมูบ่เตียงก็ยังลงไว้อยู่อ่าบ่เตียงมีรถก่อนที่จะมาเฮ็ดสายบุญนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอย่าเข้าใจผิดบาง FC บางคนเพิ่นบ่ฮู้นะว่าบ่เตียงมาเฮ็ดสายบุญแล้วอ่าบ่เตียง อ่า มาเฮ็ดสายบุญแล้วรวยซั่นซี้นะพี่น้องบางคนก็เว้า เนาะบางคนบ่เข้าใจบางคนบ่เข้าใจเฮาแหละ ซึ่งบ่เตียงไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยสิบกว่าปีบ่เตียงเฮ็ดคลิปไว้แหละเพราะเรื่องประวัติบ่เตียง ก็มีเงินเก็บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเว้าตรงๆก็หลายแสนบาทอยู่ได้ เนาะ แล้วก็มาซื้อรถไว้ คันหนึ่งรถกระบะคันหนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานซื้อเสาซื้อหยังไว้เฮ็ดร้านค้านี่แหละ บ่เตียงเริ่มต้นตั้งแต่มาเฮ็ดก่อนสายบุญนะพี่น้องเอ้ย อ่าบ่แม่นว่ามีเฮ็ดมาเฮ็ดสายบุญแล้วสิฟูกฟากกระโชกโฮกฮากบ่แม่นเนาะ อ่าเรื่อง บ่เตียงมีร้านค้านู่นนี่นั่นบ่เตียงก็ เงินของทั้งเฒ่าแม่เพิ่นนำนี่บ่เตียงก็ได้มาเงิน YouTube แต่ละเดือนแล้วก็หาเงินอยู่ตอนอยู่ไทยอีกบ่เตียงก็แบ่งให้แม่เก็บเพิ่นก็เก็บไว้เก็บไว้เป็นส่วนตัวของเพิ่น เนาะ พอมื้อหนึ่งเราพอได้จาก YouTube นู่นนี่นั่นตื่มกันแล้วก็มาเฮ็ดร้านค้าในมื้อนี้ แล้วก็เงินลงทุนกับเงินทั้งสามีเพิ่นเอามาใช้เงินแม่น้องบิลลี่เนี่ยเก็บไว้หยอดกระปุกไว้ ความฝันก็คืออยากมีร้านค้า ซึ่งปลากระป๋องนี่บางคนว่าบ่เตียงมีแบรนด์ปลากระป๋อง อ่าคือสิรวยเนาะ บอกเลยว่าบ่เตียงยังบ่ได้กำไรจากปลากระป๋องฮอดพอฮอด สองหมื่น บาท ลุบซ้ำรอบแต่ก่อนน่ะส่งพี่เบิ้ม ลุบหมื่นกว่าบาทเพอเงินเรทเงินมันสวิงขึ้นสวิงลงบ่ทันพี่น้องเอ้ยลุบ แต่กับปลากระป๋องนี่บ่เตียงก็เว้าไปแล้วหลายคลิป ว่าบ่แม่นเงินบ่เตียงลงทุน บ่เตียงบ่ได้แตะต้องหยังสักอย่าง พี่เบิ้มหรือว่าปลาเบิ้มเพิ่นลงทุนให้ แล้วก็เอาแบรนด์บ่เตียง แล้วก็เอารูปบ่เตียงไปเปอะใส่ เป็นปลากระป๋องบ่เตียงทอง channel แค่นั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วเพิ่นก็ลงทุนให้ทุกอย่างส่งมาให้บ่เตียง ขายพี่น้องเอ้ย อ่าได้กำไรเพิ่นก็ตีใช้ทุนมาได้เท่าใดกำไรเฮาก็เอาไปกระป๋องตกอยู่กระป๋องละสองบาทบ่เตียงบ่ได้ตัวบ่ได้อำ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ไล่ไปไล่มามันก็บ่ได้บ่เตียงก็สมมุติว่า เพื่อสิขายเบิดนี่เพื่อสิขายเบิดเพิ่นส่งมาเทื่อละสองร้อยลัง เพื่อสิขายเบิดบ่เตียงเอาไปแจกเลย ส่วนตัวบ่เตียงนี่ สี่ห้าลังหรือสิบลังเลยเบิดแล้วกำไรอยู่ในหั้นมันจะลุบอีกจกเงิน YouTube ใช้อีก อย่างนี้ความเป็นจริง แต่บ่เตียงบ่ตัวให้ผ้าผ้าตรงเดียวนี้ให้บ่เตียงเป็นหยังก็ได้ นะ บ่เตียงบ่เคยตัวบ่เคยอำบ่แต่ละอย่างนี่ความจริงทุกอย่าง พี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ก็คือ FC บางคนเพิ่นบ่เข้าใจก็ได้อยากเว้าให้ฟัง พี่น้องเอ้ยอ่ายิ่งมีอีกหลาย ที่พี่น้องเข้าใจบ่เตียงผิดๆพี่น้องเอ้ย เนาะ มีอีกหลาย แต่บ่เตียงก็บ่ขอบ่ขอเว้าแล้วก็บ่มีเวลาเว้า เว้ายืดยาวไปแล้วก็ยังสิยืดสิยาวเดี๋ยวพี่น้องก็ อ่าอยากไปเบิ่งตัวที่มัน มีประโยชน์กว่านะอยากเบิ่งตัวบ่เตียงไปช่วยเหลือเพิ่นเนาะ อ่าเพิ่นก็บ่ได้อยากเบิ่งดอกบ่เตียงจมจมพี่น้องเอ้ยบางคนก็ อ่าจมได้เพิ่นก็เบื่อขี้หน้าเฮาเนาะ อ่าแต่ก็บ่เป็นหยังบ่เตียงก็เฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจพี่น้องเอ้ยมันอาจจะมีผิดแน่ถูกแน่คนเฮาในระหว่างการเดินทางมันก็เป็นธรรมดา เนาะ บ่มีไผถูกต้องไปซะทุกอย่างบ่มีไผผิดไปตลอดมีผิดมีถูก พี่น้องเอ้ยก็ หวังว่าพี่น้องสิให้อภัยนำกันเนาะ อ่าบ่เตียงก็เฮ็ดดีที่สุดบางคำมันอาจจะมีผิดพลาดผิดหู เว้าเว้าจาบ่ม่วนไปกระทบหูพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเฮ็ดมันบ่ถูกตาโน่นนี่นั่นก็กราบขอโทษขออภัย บ่เตียงกับมนุษย์มนาปุถุชนธรรมดาก็บ่ได้ว่า วิเศษวิโสก็บ่ได้มี อ่าความรู้อิหยังมากมายบางทีมันอาจจะมีผิดพลาดอ่าบ้างถูกบ้างพี่น้องก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เตียงพยายาม ทำให้ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสิพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่ามันสุดแล้วพี่น้องยังอยากว่าอยากด่าอยากป้อยก็แล้วแต่บ่เตียงก็สุดแต่ว่า พี่น้องบ่ห้ามบ่ว่าเนาะเฮ็ดดีที่สุดแล้วก็ยังด่าก็แล้วแต่ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกแล้วว่าบุคคลในโลกนี้บ่มีไผบ่ถูกนินทา อ่าบ่มีแม้แต่คนเดียว คนที่บ่ถูกนินทา เจอทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนาดพระพุทธเจ้าเองละกิเลสตัณหาได้แล้ว เนาะบรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นที่เรียบร้อย เนาะสิ้นแล้วถึงกิเลสตัณหาก็ยังถือคนนินทาทั้งถือคนด่าคนป้อยพี่น้องเอ้ย ยับประทาหยังปุถุชนธรรมดาคือเฮานี่เนาะต้องมีแน่นอน อืม แต่ว่าบ่เตียงก็บ่ได้ซีเรียสดอกไผจะว่าหยังก็ว่าไผจะเว้าหยังก็เว้า แต่ว่าบ่เตียงก็บางทีมัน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 หลายเทื่อมันดนไปแหละอยากเว้า เพราะว่า บางคนก็อยากลิดเครดิตเฮาก็มีนะพี่น้องเอ้ยแปลว่าอยาก อ่ายันลื่นอิจฉาเฮานะอยากเว้าให้เฮาแบบเสื่อมเสียให้หายนู่นนี่นี่พี่น้องมีหลายหลายแฮง นะคนรอเหยียบก็หลายบอกเลย ถ้าเฮาผิดพลาดหน่อยหนึ่งนี่ก็เป็นแฮงพี่น้องเอ้ย อ่าสมมุติว่าสายบุญหั้นนะยิ่งบ่เตียงแฮงแหละ อ่าบางคนนี่ YouTube อื่นๆนี่เพิ่นเว้าเว้าไปเว้ากูเว้ามึงด่า หยังก็เบิ่งคือเก่าก็บ่ได้ว่าหยัง เพิ่นเฮ็ดเป็นแนวอื่นนะแต่เฮาพอสายบุญนี่ เว้าคำบ่ม่วนเว้าคำหยาบหน่อยหนึ่งเว้าบ่สุภาพหน่อยหนึ่งก็ผิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันมันบ่ได้ง่ายนะการที่ใช้ชีวิตนะ ต้องเข้าใจกันแน่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ้าไผอยากรู้ก็มาลองเบิ่งสายบุญสายบุญเด้บ่ได้ว่าเว้าเฮ็ด YouTube เด้ เฮ็ด YouTube แบบอื่นนี่มันก็ มันก็สิอาจสิง่ายอยู่แต่ลองมาเบิ่งสายบุญเด้อ อ่าอยากรู้แล้วเฮ็ดลองเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย อ่าผู้ใดบ่เชื่อว่ามันง่าย ทั้งที่ถูกแรง อ่าโน้มถ่วงจักอ่าสิโจมตีผู้นั้น จักสิคนด่าคนป้อยคนที่ล้อเหยียบ คนที่ว่าเราสร้างภาพก็พอปานนั้น เนาะหลายสิ่งหลายอย่าง อ่าสมมุติว่า YouTube คนอื่นไปถ่าย นู่นนี่นั่นนี่ ถามพุ่นถามพี่ อ่าบ่เป็นหยัง ถ้า YouTube สายบุญไปถ่าย อ่าคนทุกข์คนยากหรือว่าไปถ่าย นู่นนี่นั่น และบ่เอาของให้บ่ช่วยเหลือบ่เอาเงินให้ นี่ก็เป็นการเว้าอีกเด้ว่าบ่คือบ่ คือบ่เอาของไปฝากไปต้อนคือบ่นู่นนี่นั่นพี่น้องมันยากยากแฮง บ่เตียงใช้เงินส่วนตัวใช้เงิน YouTube เดือนหนึ่งก็บ่ได้แทบจะบ่อยากยังหมุนไปหมุนมา บางเดือนก็จนบ่พอพี่น้องเนาะ อ่าสิไปซื้อเครื่องซื้อของในระหว่างการเดินทาง <coughs> คือสมมุติว่าสิขึ้นเหนือนี่นี่ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากเงินมา หมื่นสองพัน คนหนึ่ง คนหนึ่งก็ สองพัน เพิ่นก็บ่ได้ให้บ่เตียงสักบาทจักกีบ เนาะพี่น้องเนาะค่าน้ำเมือกน้ำมันบ่เตียงก็ต้องควัก เงินตนเอง อ่าอันนี้คือบ่ได้ว่าเพิ่นนะพี่น้องแค่เพิ่นช่วยเหลือทั้งพุ่นก็ อ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วแต่ว่าบ่เตียงนี่ เล่าให้ฟัง ความเป็นไปเป็นมาของสายบุญเนาะ อันนี้ก็ อ่า เป็นอีก เป็นอีกเคสหนึ่งที่บ่เตียงสิขึ้นไปนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินมาให้เพิ่นบอกว่าไปเจาะน้ำให้ น้องเพชรกับน้องนางเด้อบ่เตียงก็สิไป อีกเคสหนึ่ง สองพัน บาทเพิ่นฝากเงินมาให้ก็ไปซอยน้องน้อยผู้ที่ไข้มื้อนั้น เนาะ อ่าบ่เตียงก็ต้องซื้อหรือว่าเอาเงินไปมอบให้เพิ่น ส่วนตัวบ่เตียงค่าน้ำเมือกน้ำมันค่ากินค่ายาค่าเช่าบ้านพัก บ่เตียงจ่ายเอง อันนี้คือความเป็นจริง ก็บ่ได้ว่าบางท่านเพิ่นก็ให้อยู่ พัน บาท สองพัน บาท อ่าเนาะ อ่าแต่ว่าโดนๆเทื่อนานๆทีพี่น้องเอ้ยส่วนหลายมีแต่ควักเงินเจ้าของจะเป็นส่วนใหญ่ สำหรับส่วนตัวบ่เตียงคนอื่นบ่เตียงบ่ฮู้ เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นอาจจะคิดว่าบ่เตียงมีหรือว่าจั่งใดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแต่ความเป็นจริงมัน ขัดแย้งกันอย่างหลายเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังแต่บ่เตียงก็ บ่ได้ถึงขั้นตกอับว่าบ่มีเงินเติมน้ำมันพอได้ส่ำนี้นะพี่น้องพอเติมน้ำมันบ่เป็นหยัง แต่บ่เตียงเฮ็ดด้วยใจ เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ที่เว้านี่บ่แม่นว่าเรียกร้องในนั้นในนี้นะพี่น้องมาเล่าให้พี่ให้น้องฟัง ผู้ที่บ่เข้าใจ ว่าเป็นหยังคือสร้างอ่าต้องสร้างภาพนั่นนี่ว่าบ่เตียงสร้างภาพบ่แม่นว่าเว้าบ่เตียงดอกเพิ่นบ่ได้เว้าบ่เตียงพี่น้องเพิ่นเว้ากลุ่มสายบุญก็คือรวมเบิดนั่นแหละ ที่ว่าด่าบ่เตียงตรงๆน่ะ อ่าก็ยังบ่เคยได้เห็นดอก แต่เพิ่นเว้าพวกสายบุญพวกสินะใช้คำว่าพวก อ่าบ่เตียงก็เลยอยากมาละมามาเว้าให้พี่ให้น้องได้ฟัง อยากให้เข้าใจนำกันแหน่พี่น้องมันบ่ง่ายเนาะมันบ่ง่าย อ่า ซึ่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ก็อ่าทาง YouTube เพิ่นก็หลาย YouTube ขึ้นเฮ็ดใหม่นี่ก็หลายพี่น้องเอ้ย อ่าพ่อแม่พี่น้องก็ จักสิเบิ่งของไผของยาเนาะบัดนี้ทั้งวิวทั้งอันนั้น YouTube มันก็ drop ลง drop ลงเงินก็ drop ลง พี่น้องเอ้ยมันก็มันก็ผลพวงกันไปเบิดบัดนี้เนาะ อ่า ก็ก็ถือว่า บ่ง่ายลำบากอยู่เดะพี่น้องเฮ็ดสายบุญก็ แต่เว้าแบบนี้บ่เตียงสิท้อบ่บ่เตียงสิถอยบ่บ่เด้อเนาะ ไปจนกว่าสิบ่มีเงินเติมน้ำมันรถพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าบ่เตียงก็บ่ได้คิดซีเรียสแม้แต่น้อย สิขึ้นไปเหนือรอบนี้ก็ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเพิ่นเพิ่นฝากช่วยมา บ่เตียงก็สินี่แหละพี่น้องเอ้ยซื้อเอาปลากระป๋องแล้วก็มีหมี่ ขนมในร้าน น้องบิวลี่หั้นแหละ ก็ไปอ่าฝากไปต้อนเพราะว่าได้ขึ้นไปน้องๆเพิ่นก็ อ่ามาเห็นบ่เตียงเพิ่นก็ แล่นมาใส่เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยได้กินเราก็อดบ่ได้เราก็ต้องมีแนวไปฝากไปต้อน มีบ่มีบ่รู้แหละเพิ่นบ่ได้รู้นำเราว่าเราบ่มีตอนนั้นน่ะ เพิ่นเห็นเราเคยให้ เอ่อเราขึ้นไปเพิ่นก็ต้องอยากกินนำ เพิ่นบ่จักได้ว่าเรามีบ่มีพี่น้องเอ้ย นี่คือคือความเป็นจริงที่เราไปพบไปเจอ เนาะ อ่า พ่อแม่พี่น้องอาจจะนั่งเบิ่งอยู่ทั้งบ้านทั้งเมือง รอบนี้อาจจะให้รอบหน้าอาจจะบ่ให้ รอบนี้มีก็ให้รอบหน้าบ่มีก็บ่ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่บ่เตียง ต้องให้ทุกรอบไปรอบใดก็ต้องให้ มีบ่มีก็บ่จัก เนาะ อ่าเจ้าสิทุบกระปุกเงินออมเจ้ามาเจ้าไปซื้อให้ก็แล้วแต่ อ่าเพิ่นก็ บ่จักว่าเจ้ามีหรือบ่มีเห็นหน้าเจ้าไปนี่เพิ่นต้องมามาต้อนเด็กน้อย เพิ่นก็อยากกินนำคือเก่า เราก็จำเป็นต้องได้ให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราบ่ให้ก็บ่ได้ เห็นมื่นตามองๆอยู่ก็อีตนเพิ่นเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ อ่านี่บ่เตียงเว้าความจริงข้อเท็จจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง อ่า ส่วนใหญ่เพิ่นก็รู้แล้วแหละว่าความเป็นไปเป็นมาบ่เตียงเฮ็ดเป็นไปได้เพิ่นเข้าใจเบิด แต่ว่ามันแค่ นิดเดียวที่บ่เข้าใจ ในทีมงานสายบุญ อ่า แม่น อ่าทางทุกคน YouTube เฮ็ดเฮ็ด YouTube ก็ต้อง มีเงินนำเงินเดือนเป็นก็หวังยอดวิวที่จะได้สูงๆยอดวิวหลายเงินก็ได้หลาย แต่มันก็บ่ได้หลายมากมายถึงกับว่าจน ที่ว่าเป็นแสนเป็นล้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็พอได้ อ่าพี่น้องเอ้ยเติมน้ำเมือกน้ำมันจุนเจือในครอบครัวก็พอได้แต่ว่ามันก็บ่ยังให้เก็บ เฮาไปเห็นทุกมื้อ พี่น้องเอ้ยจ่ายทุกมื้อให้ทุกมื้อ กระต้มขนมนี่ให้ทุกมื้อ ซื้อแต่ละมื้อ เบิด เพื่อสิสิ้นเดือนนั่นเทื่อนี่ฉันได้สิ้นเดือนเงินเดือน YouTube ฉันออกเบิดก่อนแล้ว ยืมเงินยืมคำกันอันอันทีมงานสายบุญยืมกันน่ะก็ยืมอีได้บ่แม่นมาเฮ็ดคอนเทนต์ได้พี่น้องเอ้ย เงินคำก็บ่มีดีเลยยืมกันตึ๊ดตะผึด เนาะ นี่คือข้อเท็จจริงพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยเว้าหลายแฮงยืดแฮงยาวบ่เตียงก็ขอตัว ลาไปก่อนบัดนี้เนาะว่าสิเว้าว่าสิแจ้งข่าวขึ้นเหนือแล้วบัดนี้เว้าแฮงไหลไปเลย ได้เว้าแล้วมันก็ยาวสิแหละพี่น้องเอ้ยใครแน่แต่บ่เว้าเนาะ คันได้เว้าแล้วมันอยากไหลบ่เตียงก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเอ้าโอเคขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตาม ให้เกียรติติดตามนะครับชมพ่อแม่พี่น้อง เนาะว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศเบิ่งทางทีมงานและบ่เตียง โดยตลอดมาและก็บ่ปะบ่ทิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆบุญกุศลในครั้งนี้ อ่าขอให้ไปกลับคืนหาพ่อแม่พี่น้องร้อยเท่าพันเท่าอยู่ดีมีแฮงตลอดปีและตลอดไปปีเก่ากำลังสิผ่านไป ปีใหม่กำลังสิเข้ามาก็ให้มีแต่สิ่งดีๆขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ สาธุเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หานอนก่อนบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีพี่น้องบ๊ายบายเจอกันอยู่สิบโปนวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อยากนอนพี่น้องเอ้ยมื้อตาสิบ่ขึ้นละ